ก่อนจะไปรับฟังคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนของช่องเราด้วยนะคะ หมอช้างเผยดวงเมืองพฤษภาคมจะดีขึ้น ดาวอังคารย้ายออก เมษายน ชี้ชะตา มีเรื่องเซอร์ไพรส์ หลังมีการแชร์คำทำนายของนอสตราดามุสที่ทำนายไว้ตั้งแต่อดีต ระบุถึงโรคลักษณะคล้ายโควิด สิบเก้า จะระบาดอย่างรวดเร็ว และหายไปอย่างรวดเร็วเช่นกัน ล่าสุดหมอช้างทศพรเผยถึงคำทำนายของนอสตราดามุสว่าเขาเป็นผู้ที่อยู่ในวงการดาราศาสตร์ โหราศาสตร์อยู่แล้ว แต่คำทำนายเขาไม่ใช่ภาษาอังกฤษ แต่เป็นภาษาละติน ไม่ใช่คำพูด หรือเป็นคำกลอน ตีไปได้หลายทาง ฟังได้แต่อย่าไปตกใจมาก ส่วนดวงของเมืองไทยตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ที่มีการตั้งเสาหลักเมือง โดยดวงในเดือนมีนาคม และเดือนเมษายนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จะมีเรื่องวุ่นวาย และเรื่องเซอร์ไพรส์ เพราะมีดาวเสาร์ ดาวพฤหัส และดาวอังคารย้าย ทำให้ในเดือนมีนาคมจะเจอเรื่องร้ายแรง และส่งผลต่อเนื่องมาถึงเดือนเมษายน เผยข่าวดีเดือนเมษายนชี้ชะตา แต่ข่าวดีก็คือ พฤษภาคมและมิถุนายนเริ่มจะดีขึ้น เพราะดาวอังคารย้ายออก แต่จะดีขึ้นเร็วหรือช้า ขึ้นอยู่กับว่าในเดือนเมษายน หากทุกคนอยู่แต่บ้านไม่ไปไหน ในเดือนนี้ อีกสองเดือนข้างหน้า เหตุการณ์ก็จะคลี่คลาย ส่วนเรื่องการทำบุญช่วงนี้ให้ทำกับโรงพยาบาล เป็นอานิสงส์ช่วยชีวิตคนได้ ใครไม่มีกำลังทรัพย์ก็ส่งกำลังใจไป ส่วนคนที่อยากออกไปทำบุญที่วัด จริงๆ การทำบุญสามารถทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม หรือการสวดมนต์นั่งสมาธิ การดูแลพ่อแม่ ส่วนบทสวดที่สำคัญตอนนี้ คือบทสวดโพชฌังคปริตร ช่วยรักษาไข้ทางใจ โดยก่อนหน้านั้นดาราหนุ่มเอ พศิน มีการเปิดคำทำนายของนอสตราดามุส แม่นจนตกใจ ท่ามกลางวิกฤตโลกของมนุษยชาติ ที่ต้องมาเจอกับสถานการณ์ไวรัสโคโรนา ซึ่งน่ากลัวจนยากจะหยุดยั้ง ฆ่าผู้คนทั่วโลกไปครึ่งแสนแล้ว ชาวโลกติดเชื้อนับล้านคน โดยหนุ่มเอ พศินโพสต์ภาพคำทำนายของนอสตราดามุส ชาวฝรั่งเศส เภสัชกร และหมอดูที่มีชื่อเสียง เผยแพร่ชุดคำทำนาย เลื่องชื่อที่สุดในโลกมากมาย พร้อมแคปชั่นว่า แม่นยำอย่างน่าตกใจ การรีเซ็ตของธรรมชาติ สมดุลแห่งธรรมชาติและสรรพสัตว์ ในเวลาที่มนุษย์รู้จักหยุด คำทำนายนอสตราดามุส ประมาณปีคศ สอง องพันยี่สิบ จะเกิดการแพร่ระบาดของโรคปอดอักเสบรุนแรงชนิดหนึ่ง ซึ่งมันจะมุ่งทำลายการทำงานของปอดและหลอดลม และจะไม่มีทางรักษาให้หายได้ แต่สิ่งที่น่าพิศวงมากกว่าพิษสงของโรคร้ายนี้ ก็คือข้อเท็จจริงที่ว่าโรคร้ายนี้จะมลายหายไปอย่างรวดเร็ว อย่างไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งจะรวดเร็วพอๆกับเมื่อตอนที่มันเริ่มแพร่ระบาด โรคนี้จะเกิดขึ้นอีกครั้ง หลังจากนี้ไปอีกสิบปี และหลังจากนั้นมันจะหายสาบสูญไปตลอดกาล โดยมีชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมาก บางบอกว่าแม่นมากจนเหลือเชื่อจริงๆ ขอให้จริงนะคะ ขอให้ผ่านไปโดยเร็วอย่างคำทำนายนะคะ ขนลุกน่าจะจริง บางก็บอกว่าตั้งข้อสงสัยอยู่สองข้อ คือหนึ่ง มันคือสงครามชีวภาพ ข้อสอง คือโลกหรือเบื้องบนกำลังรีเซ็ตระบบอยู่ เป็นต้น โหรฟองสนานเผยดวงเมือง ดาวโรคติดเชื้อ เริ่มค่อยๆแยกจากกัน ภาพดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์และโลก และดาวจรสื่อภัยอาเพศ โรคระบาด ดาวมฤตยูจรตัวแทนภัยอาเพศ ทับลัคนาเมือง และโลกที่ลัคนาสถิตราศีเมษ ระหว่างมีนาคม ห้าเก้า ถึงกรกฎาคม หกห้า พระราหูจรที่มิถุนเล็งกับพฤหัสบดีจรที่ธนูระหว่าง สามสิบ ตุลาคมปี หกสอง ถึง สิบเจ็ด มีนาคมปี หกสาม รอบแรกเป็นคู่โรคระบาด หลังจากนั้นพระฤหัสบดีจรเข้าไปเดินในราศีมังกร พระอังคารจรเข้าเดินในราศีพิจิกพบมรณะดวงเมือง โลก ระหว่าง ยี่สิบห้า ธันวาคม ปี หกสอง ถึง แปด กุมภาพันธ์ ปี หกสาม ทำมุมพิเศษถึงพระราหูจรที่มิถุนเป็นคู่โรคติดเชื้อ พระอังคารจรที่ราศีธนูเล็งใส่พระราหูจรที่มิถุนระหว่าง แปด กุมภาพันธ์ ปี หกสาม ถึง ยี่สิบสอง มีนาคม ปี หกสาม โรคติดเชื้อระบาดหนัก หลังจากนั้นเข้าไปเดินในราศีมังกร ย้อนรอยเกณฑ์โรคระบาดใหญ่ทางโหร หนึ่ง มฤตยูจร เจ้าของภัยอาเพศ ภัยพิบัติใหญ่ที่เกิดขึ้นไม่คาดฝัน ทับลัคนาดวงเมือง และโลกที่สถิตราศีเมษเหมือนกัน รออยู่นานแล้วตั้งแต่เดือนมีนาคม ปี ห้าเก้า โดยตัวอย่างในอดีตที่เมืองรัตนโกสินทร์เคยเจอในรอบแรกที่มฤตยูจร ทับลัคนาเมือง คือหาลงปีระกา หรือไข้ป่วงใหญ่ หรืออหิวา ลงในสมัยรัชกาลที่สาม ในปี สองพันสามามร้อยเก้าสิบสอง โดยเกิดที่ปีนางกร แล้วระบาดถึงกรุงเทพ เรียกกันว่าหาลงปีระกา ตลอดช่วงการระบาดตายถึง สี่หมื่น จนมีตำนานที่แร้งวัดสะเกตกินซากศพที่กองพะเนิน และคราวนั้นเราเสียเจ้าพระยาบดินทรเดชา สิงห์สิงหเสนี เพราะอหิวา สอง ตั้งแต่ สาม ตุลาคมปี หกสอง เป็นต้นมาเริ่มปรากฏการณ์ทางโหรซ้ำสองเข้ามาอีก คือพระราหูจรเล็งกับพระฤหัสบดีจร ตามหลักที่อาจารย์เทพ สาริกบุตรให้ไว้ว่าดาวคู่นี้เป็นคู่โรคระบาด ซึ่งคาดว่าการติดเชื้อโควิด สิบเก้า น่าจะเริ่มระยะนี้ เพราะต่อมาเมื่อจีนสามารถสืบค้นหาผู้ป่วยรายหนึ่งติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นชาวหูเป่ย อายุ ห้าสิบห้า ปี และถูกตรวจพบว่าติดเชื้อตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ในปี หกสอง เพียงแต่ยังหาต้นตอคือผู้ติดเชื้อหมายเลขศูนย์ที่ติดเชื้อก่อนหน้านั้นไม่พบ สาม ซ้ำด้วยเกณฑ์ที่สามทางโหรคือพระอังคารจรเข้าราศีพิจิก พบมรณะดวงเมืองและดวงโลกระหว่าง ยี่สิบห้า ธันวาคมปี หกสอง ถึง แปด กุมภาพันธ์ปี หกสาม ทำให้มุมพิเศษถึงพระราหูจรเป็นคู่โรคติดเชื้ออันเป็นระยะที่เมืองจีนเริ่มแจ้งองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ สี่ เกณฑ์ร้ายที่สี่ ต่อเนื่องจากเกณฑ์ร้ายที่สามเริ่มตั้งแต่ แปด กุมภาพันธ์ปี หกสาม เป็นต้นมา เมื่อพระอังคารจรย้ายเข้าราศีธนู ทำมุมเล็งกับพระราหูจร คู่โรคติดเชื้อก็ไม่มีใครเบรกโควิด สิบเก้า อยู่แล้ว เดือดร้อนระเบิดเถิดเทิงไปทั่วโลก ประเทศไทยรอด แม้จะเดือดร้อนวุ่นวาย ขายกระจาดขนาดบุคลากรทางการแพทย์ มีหน้ากากอนามัยไม่พอใช้ แต่การรับมือของบุคลากร ระบบสาธารณสุขไทยก็ออกมาดีเกินคาด จะพาประเทศรอด ดังที่ผู้เขียนเคยบอกมาตลอด ด้วยเป็นระยะที่พระฤหัสบดีศรีจรดวงเมือง เข้มแข็งมาก สามารถคุ้มครองเมืองได้ จนแม้ไทยจะติดเชื้อจากจีนเป็นประเทศแรกๆ แต่ก็สามารถคุมตัวเลขอยู่ในสภาวะน่าพอใจ ให้เพิ่มขึ้นช้าๆ ซื้อเวลาเตรียมความพร้อมเพื่อเข้าสู่ช่วงระบาดอย่างสูงสุด ดาวโรคระบาดเริ่มค่อยๆเคลื่อน ค่อยๆย้ายจากการเล็งกัน เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มีนาคมปี หกสาม เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสามนาที คือพระฤหัสบดีจรห้า เริ่มย้ายเข้าราศีมังกร หยุดเล็งกับพระราหูจรแปด พัฒนาการด้านดี เริ่มเห็นในการรับมือโควิด สิบเก้า ทีละเล็กละน้อย ตามองศาดาวที่แยกห่างกัน สำคัญที่สุดอยากจะบอกในบทความนี้คือ ดาวคู่ติดเชื้อจะเริ่มแยกออกจากกัน การเล็งกันตั้งแต่ ยี่สิบสอง มีนาคม หกสาม เวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาทีเป็นต้นไป ซึ่งผู้เขียนคาดว่าจะได้เห็นสถานการณ์ติดเชื้อรายใหม่ แม้จะยังคงมีโรคติดพันเพิ่มขึ้นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา จะค่อยๆพัฒนาการดีขึ้น คือจะค่อยๆดีขึ้น ทีละเล็กทีละน้อย ตามองศาดาวที่เคลื่อนย้ายออกจากกัน โดยการพัฒนานี้อาจจะยังเพิ่มเพราะโรคติดพันแล้วจะค่อยๆลดลงในช่วง ยี่สิบสอง มีนาคม ถึง หนึ่ง พฤษภาคมปี หกสาม ดังนั้นความหวังในทางดีเราน่าจะได้เห็นระหว่าง ยี่สิบสอง มีนาคม ถึง หนึ่ง พฤษภาคมปี หกสาม เชื่อว่าประมาณดวงเมือง ยี่สิบเอ็ด เมษายน ปี หกสาม เป็นต้นไป สถานการณ์โควิด สิบเก้า จะเริ่มค่อยๆ ใกล้ๆสู่ภาวะเป็นโรคปกติ เพราะเป็นระยะที่ราหูตัวแทนจีนเป็นสีจรถึงสิ้นปี อาจเป็นไปได้ว่าจีนคงให้ประโยชน์กับไทยและโลกอย่างมาก ระหว่าง สิบเจ็ด กรกฎาคมปี หกสาม ถึง สิบ กันยายนปี หกสาม แม้ดาวคู่โรคระบาดจะกลับมาเล็งกันอีกรอบ แต่สำหรับดวงเมืองไทยแล้ว คาดว่าบุคลากร ระบบทางการแพทย์เข้มแข็ง คงได้ทบทวนวิธีการรักษา รับมือ และประกาศศักดาถึงผลงานทั่วไป อย่าลืมว่ามฤตยูจรตัวแทนภัยอาเพศยังทับลัคนาดวงเมืองและโลกอยู่ พร้อมจะสร้างสถานการณ์ชวนตาค้างได้ตลอดเวลา สถานการณ์เกี่ยวกับภัยอาเพศ รวมทั้งโรคระบาดก็ต้องระวังอยู่เช่นกัน ตั้งแต่วันเกิดดวงเมือง ยี่สิบเอ็ด เมษายน ปี หกสาม สิ้นปีคนในเมืองควรระวังเรื่องอาหารการกิน ทักษาจรเมืองตกพูดพุทธถ้าเป็นคนอย่ากินเนื้อกินนกจะร้อนอีกเจ็บนาพี หรือบางระยะช่วงใกล้ปลายปีที่อาจจะต้องระวังภัยทางทะเล หรือภัยทางน้ำ ซึ่งอาจจะได้แจ้งเตือนให้ทราบต่อไป ฟองสนานจามอนจันทร์ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม